พี่น้องสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ขอเชิญทุกท่านวางเรื่องราวที่ทำให้ใจหนัก วางความกังวล วางความเหนื่อยล้าตลอดทั้งสัปดาห์ แล้วเปิดใจมาฟังธรรมะอย่างสบายๆ เหมือนเปิดหน้าต่างให้ลมเย็นๆพัดเข้าบ้าน ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือคู่มือชีวิตที่ช่วยให้เราเห็นทางเดิน เห็นทางออก และเห็นความหวังในแต่ละวัน ทุกข์ส่วนใหญ่ของคนวัยทำงานขึ้นเลข 3 เลข 4 ไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่มาจากใจที่ไม่ยอมปล่อย จริงอยู่ งานหนัก ภาระเยอะ ความรับผิดชอบสูง แต่สิ่งที่ทำให้เหนื่อยที่สุด คือการเอาใจไปผูกกับทุกเรื่องมากเกินไป ธรรมะสอนว่า สิ่งที่มากระทบเราไม่ได้ทำร้ายเรา เท่าใจเราที่ไปยึดมัน ลองถามตัวเองว่า อะไรที่เราไม่ยอมวาง อะไรที่เรากังวลเกินเหตุ อะไรที่เราพยายามควบคุมทั้งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อเห็นชัด ทุกข์จะเบาลงทันที ชีวิตที่ก้าวหน้าไม่ได้เกิดจากความเก่งเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากสติที่รู้ทันอารมณ์ คนส่วนใหญ่พลาดเพราะโมเมนต์สั้นๆ ที่ใจร้อน พูดผิดคำเดียวเสียเพื่อน ตัดสินใจผิดครั้งเดียวเสียโอกาส ทะเลาะแรงครั้งเดียวเสียความสัมพันธ์ ดังนั้นถ้าอยากพัฒนาชีวิตให้เริ่มจากพัฒนาสติ ให้รู้ทันใจ ไม่ใช่ปล่อยให้ใจลากเราไปตามอารมณ์ วันนี้เหนื่อยก็รู้ว่าหนัก วันนี้โกรธก็รู้ว่าโกรธ พอรู้ทันมันก็เบา และไม่พาเราไปทำสิ่งที่ต้องเสียใจภายหลัง คนส่วนใหญ่วิ่งตามความสุขผิดทิศทาง คิดว่าความสุขอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ รายได้สูง หรือชีวิตที่สะดวกสบาย แต่พอได้มาแล้วกลับรู้สึกว่ายังไม่พอ ธรรมะบอกว่า ความสุขจริงๆ เกิดจากใจที่ไม่ฟุ้ง ไม่เปรียบเทียบ ไม่ขาด ไม่เกิน สุขง่ายๆ แบบคนมีวุฒิภาวะคือ สุขเพราะรู้ว่าเราพยายามเต็มที่แล้ว สุขเพราะมีความหมายในสิ่งที่ทำ สุขเพราะมีครอบครัวให้กลับไปคุย สุขเพราะมีเป้าหมายให้เดิน ความสุขไม่ต้องวิ่งหา เพียงแค่หยุดมอง เราก็เห็นมันอยู่รอบตัว เมื่ออายุเพิ่มขึ้น ภาระก็มากขึ้น แต่ความเครียดไม่ใช่เรื่องผิด ความเครียดคือสัญญาณเตือนให้เรากลับมาใส่ใจตัวเอง โดยทำวิธีง่ายๆ 3 ข้อ หยุด เวลารู้สึกตึงเครียดให้หยุดตัวเอง 10 วินาที หายใจ หายใจลึกๆ แล้วบอกใจว่า เดี๋ยวก็ผ่านไป เห็น เห็นความคิดตัวเองแล้วปล่อยผ่านเหมือนเมฆลอยบนฟ้า เพียงเท่านี้ความตึงในใจจะค่อยๆคคลาย และสมองจะเริ่มกลับมาคิดอย่างมีเหตุผล ความก้าวหน้าไม่ได้เกิดพร้อมกันในทุกช่วงอายุ แต่เกิดเมื่อเรามีวินัยในใจ ธรรมะบอกว่า ผู้ที่ชนะคือผู้ชนะใจตัวเอง ไม่ใช่ชนะคนอื่น อยากก้าวหน้าในงาน เพิ่มคุณค่าให้ตัวเองก่อน อยากก้าวหน้าในครอบครัว ให้เวลา ให้ความเข้าใจ อยากก้าวหน้าในการเงิน ควบคุมความอยากมากกว่าควบคุมรายจ่าย อยากก้าวหน้าในชีวิต ให้ใจสงบก่อน ไม่ใช่ใจเร่งรีบ ชีวิตดีขึ้นเริ่มจากสิ่งเล็กๆ แต่ทำต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วหวังผลตลอดไป คนวัยกลางคนมักเหนื่อย เพราะทั้งหาเงินและดูแลครอบครัว จึงยิ่งต้องทำบุญแบบให้ใจตัวเองมีพลัง ทำบุญไม่ใช่แค่ใส่บาตร แต่หมายถึง ให้เวลากับพ่อแม่ ให้ความรักคู่ชีวิต ให้โอกาสลูก ให้ความเมตตากับเพื่อนร่วมงาน บุญแท้ไม่ใช่สิ่งที่ทำด้วยเงิน แต่คือสิ่งที่ทำด้วยใจ ขอให้ทุกท่านจำหลักง่ายๆ 3 ข้อไว้ใช้ในชีวิต ใช้สติ วางอารมณ์ มองเห็นคุณค่าในสิ่งใกล้ตัว ทำสิ่งดีๆ ต่อเนื่องแม้ครั้งละน้อย ถ้าเราทำได้ ชีวิตจะไม่เหนื่อยเกินไป ไม่หนักเกินไป และไม่หลงทาง สุดท้าย ขอให้ทุกท่านมีสติ มีความสุข มีปัญญา และมีความก้าวหน้าในทุกด้านตลอดไป